สวัสดีครับผมนายช่างพลายทางนะครับ ผมวันนี้นะครับ พี่โอมกับน้องฟูจิครับจะขี่ช้างด้วยกันครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ผมวันนี้
อันนี้เป็นเค้กครับแขกรับเชิญครับ
เค้ก รับเชิญนะครับ ผม โอ้เดินไม่ทันนะครับ ตากล้องครับ ผม โอ้ครับ วันนี้ พี่โอมกับน้องฟูจิจะขี่ช้างด้วยกันนะครับ วันนี้ ครับตากล้องเราถอยไม่ทันนะครับ ผม ว่า จะพาพ่อใหญ่ไปได้ไหมครับ ผม หรือว่าพ่อใหญ่จะพา พี่โอมกับน้องฟูจินะครับ ไป เข้าป่านะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ผม
นอนถึงต้นไม้ด้วย
ครับ วันนี้นะครับ ได้แขกรับเชิญครับ น้องฟูจินะครับ ผม ชุดเรียนยังไม่ทันถอดเลยนะครับ ผม ดูครับ วันนี้ก็ เป็นแขกรับเชิญให้กับลุงเลนนะครับ น้องฟูจินะครับ เป็นยังไงบ้างครับฟูจิครับผม
ก็สบายครับ
เป็นไงบรรยากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีอยู่ครับ
โอ้ยทุ่ม อ๋อครับ ยังไงก็เชื่อฟังดีมากเลยนะครับ ผม เพราะว่าพี่อุ้ม เริ่มขี่ก็เริ่มจะชินนะครับพ่อใหญ่ก็ จะเริ่มรู้ขาแล้วนะครับ ผม โอ้เจ้าก็จะมีแวะ ข้างทางมั่งนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ผม
ธรรมดาครับ
ให้กินหญ้าหน่อย แวะกินหญ้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นออกกำลังกายไปด้วยนะครับ กินหญ้าไปด้วยนะครับ พอจีขี่พ่อใหญ่กี่ครั้งแล้ว
สามครับ
สามแล้ว แต่ไม่เคยอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เคยขี่แต่ข้างหลังนะครับ ผม
เออใช่ใช่ใช่
นี่ก็ออกกำลังกายแถวหมู่บ้าน20หลังนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะผ่านบ้านหนุ่มสุรินทร์นะครับนี่นะครับนู่นนะครับ นี่ก็บ้านของ พังบิ๊กซีนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นบ้านของ
เอ้ย
พลายนกแปลนะครับ
ตอนนี้พ่อใหญ่พา
เข้าป่าแล้วครับ
จนภัยครับ
ยืนฟังเราพูดอยู่นะครับนู่น นี่เลยครับ โอ้เขาเดินเร็วเหมือนกันนะครับ เดินไม่ทันเลยนะครับ ผม เบาๆนะครับให้เบาๆหน่อย ตื่นจำเอาจำเอาเลยนะครับ
โอ้ สบายมากเลย
ดูนะครับน้องฟูจิบอกว่าโอเคมากเลยครับ
ชิวๆครับ
ว่าน้องฟูจิได้ขี่ช้างประจำนะครับเพราะว่า เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะกลางครับก็เลยได้ขี่ช้างบ่อยนะครับก็เลยจะชินกันนะครับ ส่วนน้องโอมก็นานๆมาขี่ครั้งหนึ่งนะครับผม
ลองกินต้นกล้วยครับ
เพราะว่าน้องโอมก็อยู่ไกลครับเรียนอยู่ไกลนะครับผม จากบ้านตะกลางไปที่ บ้านของเฟนก็ประมาณ30
บ้านเลย
กว่ากิโลนะครับผม บ้านของน้องโอมอยู่นะครับ กับคุณยายนะครับก็ ไกลครับประมาณ30กว่าโลนะครับ
30 กว่าโล
ครับ เดี๋ยวก็เดินจำเอาจำเอาเลยครับเดินไม่ทันเลยนะครับผม
เฮ้ยยังไงล่ะ
โอ้เดินเร็วมากครับ
โอ้ชิวๆครับตอนนี้
ตากล้องเมื่อยแล้วครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม
ชิวอยู่นะ
ครับฟูจิว่าชิวๆนะครับผม
สบายอยู่ครับสบายครับ หลังก็ใหญ่ดีครับ
ยังไปดีขี่สนุกไหมครับผม
ใช่ครับสบาย
ขี่สบาย เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกโป่งว่าจิ
ฮะ
ลูกโป่งเลยวะ
เจ๋วมากเลย
เจียวมากเลยครับฟันฟูจิบอกว่าเจียวมากเลยนะครับน้องฟูจิบอกครับ
จัดจ้านครับเฮ้ยพี่โอมใจเย็น
ไปกินหญ้าแล้วนะครับ ครับกินหญ้าหน่อยครับ
เฮ้ย ถอยถอยถอย
เดี๋ยวลงกินหญ้าแล้วนะครับผม เติมน้ำมันก่อนนะครับผม ให้พี่ชัยเติมน้ำมันก่อนนะครับ
ผมเสียวมากเลยครับ
ฮะ
เสียวอยู่ครับ
เดี๋ยวอะไรครับผม
ข้างหลังมันจะสูงกว่าข้างหน้าอีกนะครับ
อ๋อ มันก็น้องอาร์ตนะครับตัดหญ้าอยู่นะครับน้องอาร์ตครับนู่น ตัดหญ้า ปลูกหญ้าอยู่นะครับตัดหญ้าเพื่อทำพันธุ์นะครับผมนู่น
น้องอาร์ต น้องอาร์ต
โอ้นั่นโอ้ละคือเป็นแก้วเฮีย เออ เป็นแก้วเฮีย กิดุ้งกิดุ้ง ตอนนี้ก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะครับผม ก็จะพาพ่อใหญ่เดินกลับบ้านนะครับ ก็จะมีอาหาร มาด้วยนะครับผมนี่ หญ้า เพิ่มพลังด้วยนะครับ
ผมจะเป็น คนอันนี้ครับ
อะไรครับ
ไปจับช้าง
ไหน เอาเลยครับผม นี่ก็
อากาศก็เย็นดีครับฝนกำลังจะตกครับ
อากาศก็เย็นดีครับเสียงฟ้าร้องบึมบัมบึมบัมครับผม แต่ก็ไม่ตกแรงครับตกพอลินนะครับผม
ตกพอเปียกถนนเลยครับ
พอดินแฉะนะครับ
ที่นี่เป็นยังไง ดูที่วันไหน โอ้โห พรุ่งนี้จะไปไหน
ของพี่ตอนพุธไม่ได้ไปเรียนของพี่ไปเรียนเล่น วันจันทร์อังคารพี่ไปเรียน พอหยุดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เป็นไรไม่เดินครับผม
มา
จื้อมั้งใส่จื้อหรือเปล่า โอ้หญ้าตกนะครับผม หญ้าตกครับ เลยหยุดเก็บหญ้าก่อนนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับผม แล้วก็มีการ จะเลี้ยวไปกินต้นกล้วยนะครับ ครับฟังเสียงเคี้ยวครับ น่าอร่อยมากเลยนะครับผม น้องอูมก็จะเริ่มขี่ชินมากแล้วนะครับเพราะว่า เริ่มขี่บ่อยๆนะครับผม ก็จะเริ่มชินนะครับผม น้องโอมครับ น้องฟูจิครับก็กำลังจะพาพ่อใหญ่เดินกลับบ้านนะครับผม หลังจากที่เดินมาก็ ไกลพอสมควรนะครับตอนนี้ก็กำลังจะพาพ่อใหญ่เดินกลับบ้านนะครับผม ก็ถือว่าโอเคมากนะครับผม พ่อใหญ่ก็เริ่ม จะรู้ขาของพี่โอมนะครับเพราะว่าเริ่มขี่บ่อยครับก็จะเริ่มรู้ขานะครับผม เดินจำเอาเลยนะครับ
เดินเร็วมาก
เดินเร็วมากนะครับผม ผมเดิน ไม่ทันเลยนะครับ หอบเลยนะครับผมดังแงกๆเลยครับ หอบครับ ตากล้องครับ
หอบอะไรครับ
ฮะ
หอบอะไรครับ
หอบเมื่อยครับผม
หนักไหมครับ
ไม่หนักครับ ไปเลยครับน้องอมมาเลยครับ นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง บ้าน ของพญาเหมาแล้วครับตอนนี้แซมสันมาอยู่ พูดผิดนะครับผมขวัญเมืองมาอยู่ครับ ขวัญเมืองจะไปแห่งานครับพรุ่งนี้นะครับก็ไม่อยู่นะครับ
ไปไหนครับ
ไปแห่งานครับ
เขาจะไปอยู่บ้านลุงก่อนบอก
ครับเอาไปอยู่ไว้ที่บ้าน ควานเล็กก่อนนะครับยังไม่ได้ไปแห่งานครับแต่เอาไปไว้ที่นู่นนะครับผม เกี่ยวว่า นี่ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูว่า น้องฟูจิกับพี่โอมจะลงยังไงนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ
อ๋อ
ลง
ฮัลโหล
ถึงแล้วนะครับพี่โอมจะทำไงพี่ใหญ่ครับ โอ้พี่โอมสั่งให้พี่ใหญ่นอนลงนะครับผม
เอ้ย นอนเลยครับผม
อ๋อ
ลงก่อนลงก่อน
อ๋อ
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น้องฟูจิกับพี่โอมก็ มีเพลงมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม
ดิน
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด
อ๋อ
Subscribe กดกริ่งครับผม
กดไลค์นะครับกดไลค์
ในช่องพลายทองเงินนะครับของเรา
กดไลค์มาเยอะครับ
อ๋อ
ก็พลาย
พายสีไทย
ในช่องอะไรครับ
อีเฟนเวิร์ครับแล้วก็ช่องเฟเวอรี่สีไทยด้วยครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม